สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องheisjames เจอกันในสัปดาห์แห่งการเฉลิมฉลอง ให้ทายว่าเป็นสัปดาห์อะไรจากสีเหล็กดัดฟันของเจมส์นะฮะ อ่า ทายออกแล้วใช่ไหมว่าสัปดาห์อะไร เป็นสัปดาห์แห่งคริสต์มาสและปีใหม่ครับอ่าและสัปดาห์นี้ของเราจะมีอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันเนาะแต่ก่อนอื่นเนี่ยเจมส์จะพาทุกคนไปสอนก่อน การขึ้นตกของดาวเกิดจากอะไรนะ
หลายๆอย่าง การหมุนของโลก
การหมุนของโลก แล้วการขึ้นตกของดวงอาทิตย์ล่ะ
ก็การหมุนของโลก
ก็การหมุนของโลกมุดหัว F เป็นดวงอาทิตย์ โลกก็จะหมุนรอบดวงอาทิตย์ อ่า เมื่อโลกหมุนรอบดวงอาทิตย์ จึงเกิดเส้นหนึ่งที่ชื่อว่าเส้นสุริยวิถีเอาวันนี้มาครบไหม ไม่ครบหรอขาดใครอ่ะ
ครูเจมส์ครูเจมส์ครูเจมส์เคยฟังเพลงของ
ไอ้หยัง
Three Man Down ก่อ
อะไร
ถ้าเธอรักฉันจริง
ฟังแล้วถ่ายในมชไง
ใช่ ถ้าเธอรักฉันจริง อย่าทิ้งน้องนะ เชฟปะปะน่ารักไหมพี่
ถ้าเธอรักฉันจริง
อย่าทิ้งน้องนะ เชฟบะบะ น่ารักไหมพี่
เนื่องจากวันปีใหม่เราจะมีการแสดงโชว์นะครับตอนนี้นะครับครูม่อนก็จะอ่ะเต้นม่อนสาธิตการเต้นสิ วันนี้เขาเอ่อแข่งร้องเพลงกันนะครับเอามือกอดที่เรามือกอดสิ เหมือนมาก อ่า
Wanna come back to the water.
No diamond ring, I don't need no Cadillac car.
A few moments later.
ใกล้ใกล้เกินกว่าที่จะพูดคำใดๆออกไป มันใกล้จนอยากจะหยุดหายใจ มันเป็นว่า จำเนื้อไม่ได้อะ โอเคปากี้ทุกคนครับเย็นนี้เราจะต้องไปซ้อมเต้นนะครับเนื่องในวันวันพรหรือวันปีใหม่พวกเราจะต้องมีการแสดงนะครับ ปากี้ เจอกันบ๊ายบาย
เจอกันเด็กๆ
ไปซ้อมเต้นก่อน โรงเรียนนี้อะไรนะ การร้องเพลงและการเต้นเป็นหลักงานสอนคืองานรองนะฮะมาวันที่สองนะครับเขาฝึกเต้นกันไปแล้วเดี๋ยวเราจะขอดูเพื่อนๆทุกคนเต้นก่อนว่าภาพรวมมันจะเป็นยังไงนะฮะ คนนี้คือคนคิดท่าหรือเปล่า คนก๊อปมาจากอินเทอร์เน็ต
เนี่ยหัวมันเบา
เอ้ยเอลดี
แล้วบอกไงอ่ะบอกบอกบอกไงอ่ะ
The next day.
เช้านี้เป็นเช้าของวันคริสต์มาสนะครับแล้วก็เป็นวันที่เจมเนี่ยเสีย self ไร้ความมั่นใจที่สุดในชีวิตนะครับเพราะว่าเราอะก็คิดว่าเออโรงเรียนสันทรายของเราเนี่ยมันเป็นโรงเรียนพุทธเราก็เลยแต่งตัวเราก็ว่าเราแต่งมามาดีแล้วนะแต่พอมาเข้าแถวเท่านั้นแหละใครไม่เชื่อก็อ่าไปดูเลยนะครับว่าตอนเข้าแถวชุดของครูแต่ละคนเป็นยังไงนับถือศาสนาคริสต์หรือเปล่าโรงเรียนเรา
อ๋อคริสค่ะ
คริสต์อะไรครับ
คริสต์พุทธ
คริสต์พุทธโอ้โหชุดครูดาวโอ้โห ปวด ปวดต้องปวดต้อง
เราต้องไปปุ้นนะกองทัพปู
กองทัพครูไม่ไปอ่ะ drop เดี๋ยว drop ไป กินข้าวดีกว่าจริงๆเจมีสอนคาบบ่ายนะครับพวกนี้ แต่ว่า ตอนบ่ายมีงานเราก็เลยเออไม่ได้อย่างสักอย่างครูเสถียรครับครูเสถียรมาในลุคอะไรเนี่ยวันนี้เนี่ย ลุกนั่ง <laughs> ว่าไปเอาลุกนั่งอันนี้ว้าวจะต้อง tie-in ยาหัวเข่าแล้วล่ะของคนวัยเกษียณ
แหม ทำไมเนี่ย
<laughs> ชุดเรามีลูกเล่น
Merry Christmas we wish เหมือนแบบเนี่ยเจมไปไหนต้องมีพ่อมาตัว
เออ ใช่
คิดจะสู้ฉันเหรอ
เออถือต้นคริสต์มาสเลย
ไปไหนฉันต้องมีพ่อมาด้วย
ไม่แพ้แน่ถือต้นคริสต์มาสอย่างเงี้ยก็จะลงไปดูไปดูอะไรอ้ำ
ดูการแสดง
นู่นเดี๋ยวเราจะไปดูอิทธิเดชร้องเพลงแบบมีความสุขนะครับสาวพิมพ์
ไหน
We wish you a Merry Christmas We wish you a Merry Christmas
Christmas, Christmas.
แสดงอะไรบ้างเดินเดินโชว์เฉยๆเนี่ยเหรอ
ครับเดินโชว์
แล้วบุญทวีล่ะมาทำอะไรเนี่ย
เขาเดินโชว์ครับ
เขาเขาทำธีมอะไรเขานัดเราไหมเนี่ย ฮะ คิดมากคิดมากไปหรือเปล่าบุญทวีดูดูชุดดูชุดแล้วดูดิ โอ้โห เข้ากับใครบ้าง เพื่อนๆไปหรือเปล่าเนี่ย บุญทวีไปยืนข้างกันทีมันเข้ากันมากๆเลยสองคนเนี้ย
ไม่เข้าไม่เข้าเลยเนี่ยไม่เข้า
The next day.
สวัสดีครับวันนี้เป็นวันพรนะครับหรือว่าคือวันที่โรงเรียนเราจัดกิจกรรมวันปีใหม่นั่นเองตอนเช้านี้เขาก็กำลังจะใส่บาตรกันทุกคนครับคิดว่าตอนนี้เรากำลังจะทำบุญตักบาตรแต่เสื้อเราเนี่ย คล้ายกับใครไหมดูข้างหลัง ดูครับ จะบอกว่าอยู่หมวดวิทย์ไม่มีทางไม่มีเสื้อใส่นะครับ เพราะว่าเรามาจากร้านเดียวกันนะครับ
ใช่ใช่ใช่
เหมือนกันใช่ไหมคะสวยเลยใช่ไหม
ร้านเดียวกันครับ ครับเดี๋ยวเราจะมีการจับฉลากแลกของขวัญกันเองนะครับหกคน
หกคนเอง
ซึ่งเนื่องจากว่าปีหน้าเนี่ยเป็นปีวัว เราก็เลยมีของขวัญเป็นธีมวอลแหวนเดี๋ยวมาดูเนาะถ้าจับได้ใครแล้วก็จะเปิดดูเนาะว่าวอลแหวนของแต่ละคนคืออะไร
เอาวัวใส่
เอาวัว ของเจมบอกได้เลยว่าคือบุกกี้บุกกี้จิ้งกบโก
วนว่าไว้
ฮะ
วนว่าไว้
คืออะไรอ่ะ
ผลไม้
นี่นะครับคือของขวัญตัววอทั้งหมด เพื่อนๆห่อกันมาอย่างสวยงามนี่ เดี๋ยวเราก็จะทำการสปินตรงนี้เราก็จะแลกนะครับเอาเลยเธอสปินเลย เป็นอธิษฐานด้วยเหรอ
อธิษฐานด้วยเหรอ
วายเอาได้ของนี้
A few moments later.
ชุดนักเรียน เย้เราได้ชุดนักเรียนแล้วทุกคนเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนชุดนักเรียนแล้วครับตอนนี้เขา โอ้ยอีที่เด
โอ้โห
ยำมีจีนเขาให้แต่ละห้องเนี่ยกินเลี้ยงแล้วเจมก็จะเปลี่ยนเป็นชุดนักเรียนแล้วนะฮะ
ดนตรียังไม่มาเลย
อ๋อตรงนี้
เดี๋ยวเราให้คุณเจมส์ร้องเพลงข้างในห้องนะคะ
อันนี้ไม่ใช่ตาเหรออันเนี้ยทุกคนครับตอนนี้เกิดเหตุการณ์ไฟไหม้ครับ
โอ้แล้วเนี่ย เอาผัดใส่อีก
ใครหน้าเด็กกว่ากันครับ ตอนนี้เป็นนักเรียนแล้วนะฮะ สวัสดีครับรุ่นพี่อะไร สวัสดีครับ จริงนะใส่ข้างไหนอ่ะ นี่เหรอ ของกินห้องนี้นี่ สนับสนุนโดยครูวีหรือเปล่าครับ
ใช่แล้วค่ะ
ว้าว ซูชิดารานตาอันนี้คนอะไรน้ำพริกตาแดงเหรอครับ
ไม่ใช่ค่ะผงหม่าล่าค่ะ
ผงหม่าล่าอันนั้นอันไหนหมาเหรอครับครูวีอันนี้หรือเปล่า ในเต้นให้เข้าจังหวะเพลง
ไม่มีคนดูเยอะเลยอ่ะ
เมื่อที่พัดกระหน่ำเหมือนกำลังเขียนสัญญา ไม่นานไม่เกินฝนกันยา
ใครเอามาจากไหนเนี่ย
เขาจะมาขอเธอ
อันนี้อันนี้เด็กใหม่หกทับสองนะคะยินดีต้อนรับ
ได้เมื่อนั่งมองดู เรือเรือผ่านที่นาฬิกาที่ปาฏิทินปีเดือนวันคืนไว้ใช้ไรเริ่มวัน สัญญาที่ไม่เคยเปลี่ยน ใจง่ายเกินไปไหมเธอ หัวใจเออ หัวใจเออ ไม่ฟังดนตรีเลยอ๋อ ห้องเจมเนี่ยอยู่อีกฝั่งหนึ่งเราเอาของขวัญไปเลยนะครับเดี๋ยวจะมีการแลกของขวัญด้วยเนาะ ทางโน้นกินหมูกระทะ คนที่อยู่โรงอาหารนี่คือจ้างเจ้าข้างนอกมาเนาะทุกคนแล้วก็ เขาเตรียมให้ทุกอย่างเราไม่ต้องทำอะไรเลยส่วนห้องเจมเนี่ยเด็กๆทำเองครับเป็นห้องของเจมเองโอ้โหตึงๆพี่พันธ์กับครูบวยสวัสดีครับ ขอถ่ายแป๊บหนึ่งว้าว เขาปิ้งทิ้งไว้แล้วเรามากินเลยได้ไหมอ่ะ
ได้ครับ ตาวิน
โอ้ทำไมทำหน้าแบบนั้นเอาแล้วนะฮะทุกคนหมูกระทะตอนเที่ยงจะเป็นยังไง
ตอนนี้บวยข่าวสารผิดแล้วน่ะ
อืม
อร่อย
ให้แม่บวยเฉลยคนแรกแล้วก็ให้คนที่แม่บวยได้อ่ะเฉลยต่อไปเรื่อยๆ
จะไปเดินดูเด็กที่เราสอนห้องอื่นต่อนะครับเราเจอคุณครูด้วยครับทุกคน
ครับ
เราเผลอเจอคุณครู <laughs> ไปไหนเนี่ย
เอาแผนไปส่ง
ป้าด <laughs> ค่อยคุยกันหลังหลังปีใหม่เนาะ ครับตอนนี้เป็นตอนเย็นแล้วนะครับความจริงเนี่ยหลังจากที่แต่ละห้องกินเลี้ยงกันเสร็จเนี่ยตอนบ่ายจะมีการแสดงครับซึ่ง ที่เจมแต่งชุดนักเรียนมาวันนี้ทั้งหมดกับเพื่อนๆก็คือ ได้แสดง แต่ว่า ปัญหามันอยู่ที่ว่าเจมเอาเมมอะมาใส่กล้องเนี้ย แล้วทีนี้ ไปเผลอกด format ครับ แล้วคือคลิปทั้งหมดที่ถ่ายมาหายหมดเลย รวมทั้งคลิปงานก่อนๆก็เลยไม่มีฟุตของการแสดงตอนบ่ายนะครับทุกคนก็เดี๋ยวมาเจอกันตอนเย็นเลยเนาะเดี๋ยวเย็นนี้เนี่ยก็ยังมีงานเลี้ยงเฉพาะครูเดี๋ยวก็มีการแสดงมีเต้นต่อ ไม่เป็นไรเนาะ แต่ละกลุ่มสาระก็จะมีของกินนะครับ หมูกรอบจะหมดหรือยัง ครูดาวกินอะไรครับ
ใครจะเอาบ้างคะ
ชิมหนึ่งชิ้นครับลองผู้อำนวยการทำเองเลยนะครับทุกคนสูตรเด็ดครับโอ้น่ากินมากๆเลยครับ เอาหน้าคนหันด้วย โอ้
ตัวที่สองนะตอนนี้พ่อครัวของเราคือรองเนรมิตนะคะ
อืม
ไม่รู้ว่านี่เมนูคืออะไร
อร่อยเหรออร่อย บอกอย่างอื่นไม่ได้ บอกอย่างอื่นไม่ได้กรอบมากไม่เชื่อดูนี่ได้ เห็นไหมเศษฟันเจมเอง
ถ่ายถ่ายอะไร
ถ่ายคนด้วยกัน
ถ่ายคนด้วยเหรอ
ของกินเยอะมาก ไม่รู้จะกินอะไรเลยทดแทนกับคลิปที่หายไปได้ดีมาก
พี่กับเจมส์คนเดิมก็เป็น
เต็มโต๊ะครับตอนนี้โอ้ ไม่โดน
นี่โดน
สำหรับคลิปปีใหม่คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เจมส์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
อ้าวปิดคลิปแล้วเหรอ
บ๊ายบาย อ่าครูจี อีเดต ร้องเพลงแบบหน้าตายให้ดูอีกทีได้ไหม
ไม่เอาอ่ะ
นี่นี่ลองดิ cover เป็นอิทธิเดช We wish you a Merry Christmas We wish you a Merry Christmas
คือมันก็ไม่รู้ก็ทำหน้า
มันเศร้าเหรอนี่คือไว้อะไรอะไรทำไมร้องเพลงไว้อะไรแบบนั้น
ปกติผมก็ทำหน้าตายอยู่
ร้องเพลงคริสต์มาสมันต้อง We wish you a Merry Christmas งี้เนาะใช่ไหม